นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการยิงปืนกันนะครับพอดีได้ปืนใหม่นะครับ มาเป็นปืนเล็กนะครับ ยี่ห้ออะไรผมก็ไม่รู้จักนะครับ นี่นะครับ เท่าฝ่ามือเล็กกว่าของผมอีกนะครับ ผมตัวนี้เป็นของพี่ชายนะครับ วันนี้เราจะมาทำการยิงให้ชมกันนะครับ ผมก็ไม่เคยยิงนะครับ เพิ่งจะเคยเล็กๆขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยนะครับ
เก้าบน ปืนเล็กขนาดนี้ถือว่าโอเคอยู่ ไหน ขอดูหน่อยครับปืน
นี่นะครับ
พวงกุญแจพวงกุญแจ
ปืน เป็นพวงกุญแจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ